ที่เรามานั่งอ่ะ
ไม่ได้ไม่ใช่ไม่ใช่
ตอนนี้เรามาถึงสวนสวนองุ่นแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆดูสิ นี่คือองุ่นม่วงกับเขียวผสมกันนะจ๊ะ ดูสิจ๊ะ ดูสิ
ぶどう狩りご案内いたしますよ。
ดกมากเลยจ้า นี่นะจ๊ะเขาก็จะแจกอุปกรณ์นะเพื่อนๆ คนละชุดคนละชุดจ้ะ มีตะกร้า มีกรรไกรมีถุงใส่นะจ๊ะ จ้ะ ทัวร์ดูสิ เยอะมากเลย นี่เป็นทัวร์แบบกินไม่อั้นนะจ๊ะเพื่อนๆกินได้อย่างเดียวนะห้ามห่อนะ ไปเช้าเย็นกลับจ้ะ คนละ สองพัน บาทประมาณ แปดพัน เยนนะจ๊ะดูสิ กินได้อย่างเดียวนะห้ามห่อนะจ๊ะ จ้ะ ถ้าจะเอาห่อกลับบ้านต้องซื้อนะจ๊ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ นี่จ้ะ ตอนนี้เขากำลังพาทัวร์นะจ๊ะ นี่จ้ะ เขาจะมีไวน์ยิบไวน์ให้ชิมด้วยจ้ะ ไวน์ให้ชิมถ้าใครอยากซื้อก็ซื้อนะจ๊ะ จ้ะ จ้ะ ตามเรามาเลยจ้ะไวน์นะ นี่ ดูสิสวนองุ่น ดกมากเลยเพื่อนๆ เจ๊อยากให้มาดูนะจ๊ะ มีทั้งองุ่นเขียวองุ่นม่วงนะดูสิ ดูนะ ดูเลย ระดับ อันนี้สามารถเก็บได้เลยเลยนะเนี่ย ดกมากเลยจ้าดูสิ แม่อย่างนี้ดึงกินได้เลยไหมเนี่ยไม่ยังไม่ได้นะ แถวนี้ยังไม่ให้ดึงจ้ะ เขาจะสอนวิธีการตัดด้วยนะจ๊ะ นี่จ้ะโอ้ยองุ่นเพื่อนๆเห็นแล้วขนลุกเลยจ้าดูสิ อะไรมันจะดกขนาดนี้เพื่อนๆดูสิ ต้นต่ำมากเลยนะเขาทำเป็นอุตสาหกรรมแบบ ดูสิ
ต้นแก่
ต้นใหญ่มากเลยนะ
แก่ต้นแก่
ฝั่งนี้ต้นอะไรแม่เนี่ย
พีช
ฝั่งนี้เป็นต้นพีชนะจ๊ะเพื่อนๆ
มันเป็นเรามาทัวร์ฤดูกาล
ดูสิ นี่เรามาทัวร์หน้าร้อนนะจ๊ะประมาณเดือน
ฤดูกาล เดือนเก้า
เดือนเก้าเดือน สิงหากันยาจ้ะ
กันยาจ้ะ
นี่องุ่นนะจ๊ะเพื่อนๆนี่องุ่นม่วงองุ่นเขียวฝั่งนี้เป็นต้นพีชเป็น ทัวร์ทัวร์ผลไม้จ้ะ ดูสิ ดกมากเลยเพื่อนๆดู ดูนะ ดูสิจ๊ะ จ้ะ ดูจ้ะเพื่อนๆดูสิ ผลไม้จ้ะ
ถ่ายแม่ไม่ได้ถ่ายเขา
จ้ะ จ้ะ มาเดี๋ยว ฟัง ไกด์แป๊บนึงนะจ๊ะ